ฮั่นแน่เห็นนะ แอฟ ทักษอร ส่งเค้กเบิร์ดเดย์พระเอกรุ่นน้อง อุ๊ยเขินเลยอะ ทำเอาแฟนๆ ฟินจิกหมอนไปตามๆกันสำหรับคู่จิ้นต่างวัย แอฟ ทักษอร และพระเอกสุดหล่อ ตี๋ ธนพล หลังจากที่ได้ร่วมงานกันจนเกิดเคมีจับจิ้นสนั่น แถมฝ่ายชายยังเคยหลุดปากเปิดสเปกสาวที่ชื่นชอบแบบรุ่นพี่คนสวยอีกด้วย ล่าสุดหนุ่มตี๋ก็ได้เผยคลิปฉลองวันเกิดอายุครบ 28 ปี แต่มีแฟนๆ แอบโฟกัสเห็นถือเค้กก้อนโตที่มีชื่อแปะไว้ว่าชัดเจนมาจากสาวแอฟ โดยเจ้าตัวยังได้เขียนแคปชั่นระบุไว้ว่ากินไม่แบ่งใครเลยครับ งานนี้แฟนๆ เห็นแล้วอดแซวไม่ได้เลย